สวัสดีค่ะเจอกับครูชมอีกแล้วนะคะ ในช่อง Thai BTEC Sports ค่ะวันนี้นะคะ vlog ของครูชมนะคะจะเป็น vlog ที่พาไปชมสนามฟุตบอลนะคะ ทีมที่ 2 นะคะของเมืองลิเวอร์พูลค่ะ แต่ก็ขออภัยด้วยที่ไม่ได้ถ่ายไว้ตอนที่ไปที่สถานที่นะ เพราะว่าพอดีวันนั้นนะคะ ก็ต้องเล่าให้ฟังว่าไปถึงที่สนามลิเวอร์พูลก่อนในตอนเช้านะคะ แล้วก็มีเวลานิดหน่อยตอนช่วงบ่ายๆนะคะ ก็เลยแวะไปดูอีกสนามหนึ่งแต่ว่าสนามนี้ไม่ได้เข้าไปถ่ายข้างในนะคะ เพราะว่าไม่ได้จอง stadium tour มา แต่ว่าครูชมก็ได้ไปทำการบ้านมานะคะ ว่าทีมนี้มีความน่าสนใจมีอะไรบ้างนะคะ และที่สำคัญก็คือทีมนี้นะคะเขากำลังสร้างสนามใหม่ด้วยนะคะ ซึ่งสนามใหม่ของเขาเนี่ยจะเสร็จในปี 2024-2025 นะคะ ก็อีกแค่ 2 ปีเท่านั้นเอง ซึ่งรับรองเลยว่าถ้าเขาเสร็จเมื่อไหร่ปุ๊บครูชมก็จะพาไปดูแน่นอนนะคะ ทีมที่ครูชมกำลังพูดถึงก็คือทีมเอเวอร์ตันนั่นเองค่ะ ก็จะเป็นทีมนะคะที่ตั้งอยู่ในเมืองลิเวอร์พูลค่ะ แล้วก็มีความน่าสนใจเช่นเดียวกัน เพราะว่าเป็นทีมที่อยู่ในพรีเมียร์ลีกมาอย่างยาวนานเลยทีเดียวนะคะเอาละค่ะ ถ้าชอบคลิปนี้ชอบคอนเทนต์ดีๆแบบนี้นะคะ ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe นะคะ ช่อง Thai BTEC Sport นะคะ แล้วเดี๋ยวไปดูกันค่ะว่าวันนี้ครูชมมีอะไรมาฝากใน vlog นะคะ ที่พาไปสนามเอเวอร์ตันกันค่ะ
เช่นเคยค่ะ เรามาทำความรู้จักกับสโมสรเอเวอร์ตันกันสักหน่อยนะคะ สโมสรเอเวอร์ตันก่อตั้งขึ้นในปี 1878 ค่ะ โดยมีสนามเดิมนะคะอยู่ที่แอนฟิลด์ซึ่งปัจจุบันนี้ก็คือสนามของลิเวอร์พูลนั่นเองค่ะ ก่อนที่จะมีปัญหาขัดแย้งกันนะคะ ระหว่างเจ้าของที่แล้วก็คณะกรรมการของทีมทำให้ย้ายสนามนะคะมาอยู่ที่กูดิสันพาร์คค่ะในปี 1892 นะคะ แล้วก็อยู่มาจนถึงทุกวันนี้เลยทีเดียว ซึ่งสนามกูดิสันพาร์คเนี่ยนะคะก็อยู่ไม่ไกลจากสนามแอนฟิลด์เลยค่ะ ห่างกันแค่ 0.9 ไมล์นะคะ หรืออยู่ที่ 1.48 กิโลเมตรเท่านั้นเองนะคะ ทีมเอเวอร์ตันนะคะเกิดจากการรวมตัวของศิษยานุศิษย์นะคะในโบสถ์ที่มีชื่อว่าเซนต์ดอมิงโกนะคะจนปัจจุบันเนี่ยได้เปลี่ยนแปลงนะคะกลายมาเป็นทีมฟุตบอลระดับมืออาชีพนะคะที่ผลิตนักเตะที่มีคุณภาพจาก academy ของพวกเขาเอง แล้วก็มีผู้จัดการทีมหลายๆคนนะคะที่สร้างประวัติศาสตร์นะคะยกตัวอย่างเช่นท่านนี้นะคะชื่อว่าโฮเวิร์ดเคนเดลนะคะเป็นอดีตนักเตะของทีมเอเวอร์ตันแล้วก็เป็นอดีตผู้จัดการทีมนะคะซึ่งพาทีมคว้าแชมป์มากที่สุดในประวัติศาสตร์ได้แก่ คว้าแชมป์นะคะดิวิชั่น1 2 ครั้ง FA Cup 1 ครั้ง ยูฟ่าคัพวินเนอร์สคัพ1ครั้งนะคะ FA Charity Shield ถึง 3 ครั้งเลยทีเดียวนะคะ นอกจากนั้นแล้วนะคะทีมเอเวอร์ตันยังเคยมีผู้จัดการทีมอย่างเดวิดมอยส์นะคะมาคุมทีมราฟาเอลเบเนเตสนะคะคาร์โลแอนเชลอตตินะคะก็เคยคุมทีมมาก่อนจนถึงผู้จัดการทีมคนปัจจุบันเนี่ยนะคะซึ่งก็คืออดีตแข้งในตำนานเชลซีนะคะอย่างแฟรงค์แลมพาร์ดซึ่งเข้ามารับหน้าที่คุมทีมตั้งแต่ต้นปี 2022 เป็นต้นมาค่ะ หนึ่งในผลผลิตเอเวอร์ตันที่จะไม่พูดถึงไม่ได้เลยก็คือเวนรูนี่ค่ะ เขาเนี่ยเล่นอยู่กับ Academy ของเอเวอร์ตันตั้งแต่อายุ 8 ขวบนะคะ จนกระทั่งได้เดบิวต์เป็นตัวจริงให้ทีมในปี 2002 นะคะ ก่อนที่จะเตะตาแมวมอง แล้วก็ย้ายไปอยู่ในทีมแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดแล้วก็โด่งดังถึงขั้นได้เป็นทีมชาติอังกฤษค่ะ เวนรูนี่เนี่ยก็ถือว่าเป็นบุคลากรที่มีคุณภาพที่สุดคนหนึ่งเลยนะคะของทีมเอเวอร์ตันค่ะ สิ่งที่น่าสนใจอีกอย่างหนึ่งนะคะ เกี่ยวกับทีมเอเวอร์ตันก็คือรู้หรือไม่ว่าทีมเอเวอร์ตันนะคะเป็นทีมที่เล่นอยู่บนฟุตบอลลีกอันดับ1นะคะหรือก็คือระดับพรีเมียร์ลีกหรือดิวิชั่น1ของประเทศอังกฤษที่ยาวนานที่สุดค่ะเป็นสโมสรที่เล่นอยู่ในลีกระดับสูงนะคะยาวนานถึง120 ฤดูกาลค่ะอาจจะมีตกชั้นไปบ้างแต่ก็น้อยมากๆเลยทีเดียวนะคะซึ่งก็เลยกล่าวได้ว่าสนามกูดิสันพาร์คเนี่ยค่ะจัดการแข่งขันระดับ top flight นะคะหรือระดับพรีเมียร์ลีกเนี่ยมากที่สุดในอังกฤษเลยค่ะ เมื่อเดินทางมาถึงบริเวณด้านหน้าสนามกูดิสันพาร์คนะคะเราก็จะเห็นอนุสาวรีย์ค่ะของนักเตะในตำนานนะคะเจ้าของ ตำนานนักเตะเบอร์ 9 ตำแหน่งกองหน้านะคะคนนี้ก็คือดิกซี่ดีนั่นเองค่ะเขาเป็นตำนานที่สามารถยิงประตูให้ทีมได้ถึง 60 ครั้งใน 39 เกมนะคะในช่วงฤดูกาล 1927 ถึง 1928 ค่ะซึ่งเป็นสถิติที่ยังไม่มีใครสามารถลบได้นะคะตลอดชีวิตของเขาเนี่ยก็ยังยิงประตูไปแล้ว 473 ครั้งจากการลงเล่นทั้งหมด 502 เกมค่ะ อนุสาวรีย์ของเขาก็ยังยืนตระหง่านอยู่ที่หน้าสนามกูดิสันพาร์คนะคะ ซึ่งดิกซี่ดีเนี่ยนะคะไม่ใช่เพียงแค่เป็นนักเตะ หลังจากที่เขาปลดระวางจากการเป็นนักเตะเนื่องจากเกิดอาการบาดเจ็บนะคะ เขาก็ยังมาทำหน้าที่ โค้ชนะคะ แล้วก็ผู้จัดการทีมให้กับเอเวอร์ตันด้วยนะคะ ถือว่าเขาเนี่ยเป็นทั้งตำนานของทีมเอเวอร์ตันแล้วก็ตำนานของฟุตบอลอังกฤษค่ะ ที่สนามกูดิสันพาร์คก็คล้ายๆกับสนามพรีเมียร์ลีกอื่นๆนะคะ จะมีการเปิดพื้นที่ให้แฟนบอลนะคะ สามารถมาจับจองแผ่นหินนะคะ เพื่อที่จะสลักชื่อของแฟนบอลที่เสียชีวิตไปแล้วนะคะ ให้ประดับอยู่บนผนังนะคะของสนามกูดิสันพาร์คได้นะคะ แสดงถึงความรักนะคะในทีมของตัวเอง สนามกูดิสันพาร์คนะคะ ปัจจุบัน สามารถจุคนดูได้อยู่ที่ 39,572 คนค่ะ โดยที่โครงสร้างของสนามก็ได้รับการพัฒนามาตามยุคสมัยนะคะ แล้วก็ยังมีการประดับประดาไปด้วยรูปภาพนะคะของนักเตะแล้วก็ผู้จัดการนะคะ ตั้งแต่อดีตจนถึงปัจจุบันค่ะทำให้คนดูเนี่ยนะคะ ก็ยังรู้สึกผูกพันกับสถานที่เดิมนะคะ แต่เร็วๆนี้เนี่ยก็กำลังจะมีการเปลี่ยนแปลงเกิดขึ้นโดยการจะย้ายจากสนามกูดิสันพาร์คไปอยู่ในที่ใหม่ค่ะ ที่ที่น่าสนใจอีกที่หนึ่งนะคะ ก็คืออนุสาวรีย์ที่อยู่ด้านหลังชื่อว่า The Everton Trinity ค่ะ ประกอบไปด้วยนักเตะในยุค 70 นะคะ 3 คนที่เป็นตำนานก็คือ Howard Kendall นะคะ Colin Harvey แล้วก็ Alan Ball นะคะ สามารถเดินมาถ่ายรูปได้นะคะ อยู่ที่ด้านหลังของสนามตรงนี้เองค่ะ มีเรื่องนึงที่ครูชมสงสัยมากเลยนะคะ เวลาที่ฟังข่าวบอลอะไรก็ตามที่เกี่ยวกับเอเวอร์ตันเนี่ย เขาจะมีฉายาว่าทอฟฟี่สีน้ำเงิน ก็เลยงงว่าเอ๊ะมันมาจากไหนนะคะ ถ้าอย่างสีน้ำเงินเนี่ยนะคะ ชาวเอเวอร์ตันเขาเรียกตัวเองว่า The Blues กันอยู่แล้วเนาะ แล้วก็บางทีก็เรียกว่า The Evertonian ก็มีนะคะ แต่ว่าเรื่องทอฟฟี่เนี่ยมันมีตำนานค่ะ เรื่องมันมีอยู่ว่านะคะ ตรงใกล้ๆกับสนามกูดิสันพาร์คค่ะ ในประมาณยุค 1700 นะคะ ได้มีร้านทอฟฟี่อยู่ร้านหนึ่งชื่อว่า Mother Noblet ค่ะ เขาคิดสูตรขนมเป็นEverton Mints นะคะ ซึ่งทำไส้ข้างในเป็นทอฟฟี่ แล้วก็เคลือบด้วยเปลือกสีดำขาวนะคะ เอามาแจกให้กับคนดูนะคะ ก่อนการแข่งขันเพื่อเป็นการโปรโมทร้านนะคะ แล้วก็ให้ชิมขนมไปด้วยนะคะ โดยที่คนแจกเนี่ยก็จะเรียกว่า Toffee Lady นะคะ จนกระทั่งขนมชนิดนี้กลายเป็นขนมประจำทีม แล้วก็ประจำเมืองไปเลยนะคะทำให้เวลาคนที่เขามาดูบอลที่สนามเอเวอร์ตันเนี่ยก็จะตั้งตารอว่าเมื่อไหร่ Toffee Lady จะมาแจกขนมนั่นเองนะคะ อันนี้ก็เป็นตำนานของคำว่า The Toffee หรือ ทอฟฟี่ สีน้ำเงินนั่นเองค่ะ ทีมเอเวอร์ตันนะคะก็มีความผูกพันกับคนไทยอีกด้วยนะคะ ถ้าจำได้นะคะเบียร์ช้างเนี่ยเคยเป็นสปอนเซอร์ให้กับทีมเอเวอร์ตันนะคะ ในระหว่างปี 2004 ถึง 2017 นะคะ ยาวนานกว่า 13 ปี
และถึงแม้ว่าตอนนี้นะคะเบียร์ช้างจะไม่ได้เป็นสปอนเซอร์ให้กับทีมเอเวอร์ตันแล้วนะคะ แต่ว่าความทรงจำที่มีมาตลอดระยะเวลาที่ผ่านมาเนี่ยก็ถือว่าเป็นสิ่งที่ยาวนานมากยิ่งกว่าสปอนเซอร์ใดๆที่เคยสนับสนุนเอเวอร์ตันมาเลยค่ะ
เอาละค่ะ มาถึงตรงนี้นะคะ ก็จะเป็นโซนของร้านขายของที่ระลึกของทีมเอเวอร์ตันค่ะ เหมือนกันกับทุกๆทีมนะคะ ก็จะมีเสื้อแข่งนะคะ ในฤดูกาลปัจจุบันนะคะ ทั้งของผู้หญิงผู้ชายของเด็กนะคะ แล้วก็มีเสื้อทีมเหย้าทีมเยือนนะคะ เป็นปกติ รวมถึงมีเสื้อที่เป็นคอลเลกชันเรโทรให้สามารถเลือกซื้อได้นะคะ ตอนนี้เนี่ยนะคะ ร้านก็อาจจะดูไม่ค่อยสดใสเท่าไหร่นะ เพราะว่าเขาก็อยู่ในระหว่างการปรับปรุงเปลี่ยนแปลงนะคะ เพราะว่าทีมเอเวอร์ตันเนี่ยเขามีแผนที่จะย้ายจากสนามกูดิสันพาร์คซึ่งตั้งอยู่ในที่ปัจจุบันเนี่ยนะคะ ตั้งแต่ยุคเริ่มต้นไปอยู่ในอีกที่หนึ่งค่ะ ซึ่งใหญ่โตกว่าเดิม เราไปดูกันดีกว่านะคะว่าตรงนั้นเนี่ยเป็นยังไงบ้าง สถานที่นะคะที่ใช้เป็นบ้านแห่งใหม่ของทีมเอเวอร์ตันค่ะ จะอยู่บนท่าเรือเก่านะคะ ที่มีชื่อว่า Bromley Moor Dock นะคะ ก็อยู่ในเขต Vauxhall นะคะ ในเมืองลิเวอร์พูลค่ะ ตรงบริเวณท่าเรือเก่านั่นเองเนาะ ซึ่งเขาจะสร้างเสร็จนะคะ คาดว่าในฤดูกาล 2024-2025 นี่แหละค่ะ สนามแห่งนี้เนี่ยนะคะ ใหญ่โตอลังการมากเลย มูลค่าการสร้างเนี่ยมากกว่า 500 ล้านปอนด์นะคะ คาดว่าจะสามารถจุคนได้มากถึง 78,000 คนเลยทีเดียว การสร้างสนามฟุตบอลแห่งใหม่นี้นะคะ จะถมที่ที่เคยเป็นท่าเรือเดิมนะคะทำให้เกิดเป็นบริเวณซึ่งสามารถใช้สอยได้อย่างอเนกประสงค์นอกจากจะเป็นสนามฟุตบอลได้แล้วนะคะ ก็ยังสามารถใช้เป็นสถานที่พักผ่อนหย่อนใจนะคะ เป็นร้านอาหารแล้วก็สามารถจัดกิจกรรมต่างๆนะคะ ได้อีกด้วยนะจะเห็นได้เลยนะคะว่ากีฬาฟุตบอลเนี่ยไม่ได้เป็นเพียงแค่กีฬาเท่านั้นนะคะ แต่ยังได้สามารถสร้างแรงบันดาลใจ แล้วก็นำเม็ดเงินมหาศาลนะคะ มาสร้างสถาปัตยกรรมนะคะ แล้วก็ปรับปรุงภูมิทัศน์ของเมืองนะคะ ให้มีความน่าอยู่ เพื่อที่จะดึงดูดนักท่องเที่ยว แล้วก็สร้างสถานที่ที่สวยงามให้กับคนในท้องถิ่นได้อีกด้วยค่ะ ไหนๆแวะมาถึงลิเวอร์พูลแล้วนะคะ นอกจากมาชมสนามเอเวอร์ตันแล้วก็ทีมลิเวอร์พูลเนี่ยก็ขอพาโฉบเข้าไปดูในตัวเมืองกันสักนิดหนึ่งก็แล้วกันนะคะ เป็นโซนที่เรียกว่าลิเวอร์พูลวันนะคะ ตรงนี้ก็คุณผู้ชมมาทานข้าวเนาะก็เลยแวะถ่ายมาให้ดูว่าโซนนี้เป็นยังไงบ้างนะคะ เมืองลิเวอร์พูลเนี่ยเป็นเมืองท่าเนาะอยู่ติดกับท่าเรือนะคะ ก็เลยทำให้มีความเจริญรุ่งเรืองด้านการค้าขายมาตั้งแต่สมัยโบราณนะคะ แล้วก็ทำให้มี ผู้คนมากมายนะคะ เดินทางผ่านเข้ามาในเมืองแห่งนี้นะคะ เป็นเมืองทั้งเมืองท่านะคะ เมืองการค้าแล้วก็มีมหาวิทยาลัยที่มีชื่อเสียงหลายแห่งเลยนะคะ ตรงนี้เนี่ยเราก็จะเดินข้ามไปนะคะ ในส่วนที่เรียกว่า Royal Albert Dock นะคะ ซึ่งก็เป็นท่าเรือนะคะ ซึ่งเป็นสถานที่ท่องเที่ยวที่มีชื่อเสียงของเมืองลิเวอร์พูลนะคะ ท่าเรือนี้มีความโดดเด่นมากเลยในด้านสถาปัตยกรรมการออกแบบนะคะ ที่มีความทันสมัยมากเลยในยุคที่มีการปฏิวัติอุตสาหกรรมเมื่อประมาณศตวรรษที่ 19 ที่ผ่านมาเนาะ ตรงนี้นะคะเป็นแหล่งรวมอาคารต่างๆ แล้วก็โกดังสินค้ามากมายที่สำคัญนะคะของประเทศอังกฤษเลยทีเดียว เปิดใช้มาตั้งแต่ปี 1846 ค่ะ สถาปัตยกรรมของที่นี่เนี่ยนะคะ ซึ่งดูโดดเด่นมากกว่าที่อื่นนะ เพราะว่าสร้างขึ้นจากเหล็กหล่อนะคะ อิฐแล้วก็หิน โดยไม่ได้ใช้ไม้เป็นโครงในการขึ้นโครงของตึกนะคะ ซึ่งทำให้แตกต่างจากอาคารในยุคอดีตของอังกฤษนะคะ แต่ปัจจุบันเนี่ยก็ได้เปลี่ยนแปลงจากสภาพที่เคยใช้เป็นท่าเรือนะคะ มาเป็นพิพิธภัณฑ์นะคะ เป็นร้านอาหาร เป็นสถานที่ท่องเที่ยวนะคะ เวลาที่ใครไปใครมาลิเวอร์พูลเนี่ยก็จะต้องมาถ่ายรูปในบริเวณนี้นะคะ ถือว่าเป็นบรรยากาศที่ดีมากๆเลย ในอดีตนะคะ ท่าเรือ Royal Albert Dock เนี่ยนะคะ นอกจากจะเคยใช้เป็นท่าเรือขนส่งสินค้านะคะ อย่างเช่นพวกเหล้าบรันดี ฝ้าย ชา ผ้าไหม บุหรี่ น้ำตาลนะคะ ซึ่งได้นำมาจากทุกๆที่ในโลกแล้วเนี่ยนะคะ ในยุคหนึ่งสมัยหนึ่งนะคะ ช่วงสมัยสงครามโลกครั้งที่2เนี่ย สถานที่นี้ก็เคยถูกดัดแปลงนะคะ ให้เป็นท่าเรือสำหรับทหารเรือนะคะ ใช้ในการออกรบได้ด้วยนะคะ แต่ปัจจุบันเนี่ยเราก็จะเห็นเพียงแค่ ตึกนะคะโบราณซึ่งเขาเคยใช้เพื่อวัตถุประสงค์ในการเป็นทั้ง ฐานทัพเรือนะคะแล้วก็ใช้เป็นโกดังเก็บสินค้านะคะแล้วก็ปัจจุบันเนี่ยได้เปลี่ยนสภาพมาเป็นอาคารที่อยู่อาศัยนะคะเป็นร้านค้าอะไรต่างๆรวมถึงร้านอาหารด้วยนะคะ เป็นยังไงกันบ้างคะ นอกจากจะได้ทำความรู้จักกับทีมฟุตบอลในลิเวอร์พูลแล้วนะคะ ก็ยังได้มาชมความสวยงามของทิวทัศน์ในเมืองลิเวอร์พูลด้วยค่ะ หวังว่าทุกๆคนนะคะจะมีความสุขกับคลิปนี้นะคะ แล้วก็อย่าลืมนะคะ ติดตามครูชมด้วย ถ้าชอบคอนเทนต์ดีๆแบบนี้นะคะ อย่าลืมติดตามช่อง Thai BTEC Sports ค่ะ รบกวนกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe นะคะ เป็นกำลังใจให้ครูชมด้วยค่ะ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ